โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง JJ Park กันแล้วครับ วันนี้น้องจะเป็นตากล้องให้ผม <laughs> มาดูกันนะฝีมือน้องผมจะถ่ายไงครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะให้น้องเป็น position ตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ แล้วผมอยู่ตรงนี้ครับเป็นตรงกลางสะพาน เราดูกันน้องจะถ่ายไง เอาครับก็ได้ position หนึ่งของเจปาแล้วครับผมอีก position หนึ่งนะครับ เราก็จะให้ตรงนี้มันเป็น background ข้างหน้าครับผมส่วนผมก็จะอยู่ข้างหลัง background นะครับ อารมณ์ภาพก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นนำสายตาให้กับน้องรัดตรงนี้ นะ เดี๋ยวน้องเขาจะถ่ายยังไงครับผม รูปภาพก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็วิธีการถ่ายง่ายๆครับผมนะในการถ่ายรูป portrait นะครับ คือถ้าสมมติว่าแบบเราสูงกว่านะครับผมให้เราเอากล้องไว้ขึ้นบนหัว อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าแบบตัวเราถ้าแบบอะสูงเท่ากันฮะให้แบบอยู่ที่อยู่ตรงอกเราประมาณนี้ นะในการถ่าย portrait ที่ถูกต้อง แล้วแต่เรานะเราจะถนัดนะ อันนี้น้องให้ฝึกน้องเพราะว่าน้องคนเนี้ยน้องผมอ่ะจะเอากล้องเนี้ยผมเอากล้องเนี้ยให้น้องไป จริงๆ แล้วผมจะซื้อกล้องอีกตัวหนึ่งมานะครับ พร้อมนะกล้องตัวนี้จะให้จริงๆนะ พี่จะให้เลย อ่ะเดี๋ยวดูรูปต่อไปครับ location ต่อไปกันดีกว่าครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็น location หนึ่งนะครับผมของ JJ Park นะครับผมคือสะพานแดงบวกโคมไฟข้างบนนะครับผมก็ เราจะให้ตากล้องครับผมใช้เลนส์ซูมนะครับ ไปอยู่ตรงนู่นตรงนั้นฮะอย่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วเห็นตรงโกยแดงปะ โกยแดงอ่ะตรงนั้นตรงเสาอ่ะไปเลยโอเคครับผมแล้วการติดต่อรูปภาพหรืออะไรครับผมเราก็ต้องใช้ไมค์หรือโทรศัพท์ในการติดต่อให้ในแบบรู้ โอเค ถ่ายเลย
Few things are as powerful.
Few things are as powerful as
ตั้งเป็นแนวตรงก็ได้เราเอียงก็ได้เอียงนิดนึงให้มันมี action นึงอย่างเงี้ยนิดนึงก็ได้แล้วแต่เรา ให้มันเป็นตามหลัก9ช่อง ให้ในโหมดของ9ช่องแต่มันไม่มี เราต้องกะ9ช่องเองโอเคครับผมใครที่สงสัย ผลว่าอะไรคือ9ช่องนะครับผมคือการที่มุมภาพของเราครับผมนะเป็นแบ่งเป็นช่องๆนะผมเป็นทั้งหมด9ช่องนั่นเองนะครับก็คือประมาณนี้ครับ โอเคอย่างนั้นแหละครับผมคือ9ช่องนะครับผมในการกะระยะว่าไอ้ตรงจุด4จุดของตรงกลางนะผมตรงที่มันเป็นด้านมุมเท่ากันนะมันชนกันอันนั้นคือเราต้องให้ตัวละครเราหรือว่าตัวเทค position เราเขาอยู่ตรงนั้นนะครับผมเป็นตัว main หลักนะครับผม โอเคครับ นี่ครับผมคือเป็นจุดแลนด์มาร์ค3ที่ง่ายๆคือตรงนี้1นะฮะแล้วก็สะพาน1
แสงตั้งเหมือนเดิม อยาก
แล้วก็จะมีจุด location หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตรง นี้ครับผมตรงข้างหน้า market เลย นะครับผมจะเป็นถ่ายมุมที่ดีที่สุดนะครับแต่ พื้นที่น่าจะไม่อำนวย นี่เจอแล้วร้านอยู่ตรงนี้นะ แรงสะพานตรงนั้นไว้ที่มันมีดอกไม้นะครับนี่ตรงนี้ ต้นไม้ขอโทษ แล้วให้น้องอยู่ตรงนั้นไว้ครับผมเราก็จะไปถ่ายรูปกัน นี่ครับตากล้องครับลองถ่ายเรื่อยครับผม ตากล้อง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับผมที่ไว้ถ่ายรูปได้เหมือนกันนะ ได้ตรงนู้นได้ปะ ได้ปะ เงี้ย เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น นี่ครับผมก็อยากจะให้ร้านอยู่ตรงนี้นะน้องผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมส่วนผมอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ฮะตรงต้นไม้นี่ เราก็มาลองถ่ายรูปดู ครับผมนี่คือร้านที่จะถ่ายรูปผมนะครับโดย location ตรงนี้ครับผมเป็นเซอร์ไพรส์ผมบอกว่ามันมีธงของญี่ปุ่นนะครับผมนี่ครับตรงนี้ฮะธงของญี่ปุ่นเรียงยาวไปทอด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 เลยครับเดี๋ยวเราดูภาพกันว่าถ่ายมุมถ่ายจะเป็นยังไง นะครับแล้วก็อีกตรงนึงครับผมสอดตรงนี้นะครับผมเราจะให้ที่อย่างนี้เราครับผมที่เราใช้ตรงราวนะครับผมเป็นสองราวนี้นะนี่ราวนี้กับราวนี้เป็นเส้นนำสายตานะครับผมแต่ผมจะให้ราวเดียวเป็นเส้นนำสายตาครับผมโดยการเอาน้องนะครับผมน้องอยู่ตรงนี้ ชิดไปชิดไปอยู่ตรงนี้ครับผมตรงให้ตรงนี้เป็นเส้นนำสายตา แล้วก็ถ่ายอย่างนี้ครับผมจะให้กล้องน้อง เล็งมาเป็นเส้นนะครับ โรงงานจะเป็นยังไง สอนน้องถ่ายรูปแหละ โอเคครับผมนะสามมูลถ่ายตรงนี้ครับผมมันอยู่ที่ชั้น2ของเจมานะครับผมเราก็เดินเข้ามา แล้วก็มาฝั่งซ้ายผมฝั่งที่เราถ่ายกับไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ที่เราถ่ายกันตอนแรกนะ ก็ขึ้นมาครับผมชั้น2นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายกันนึงได้เหมือนกันนะสำหรับคนใส่ นะครับผมถ่ายรูปแหละตรงเนี้ยได้เหมือนกัน เนี่ยนะครับให้แล้วตรงนี้ครับผมแล้วผมจะนั่งตรงนี้นะครับ ดูกันโลกจะเป็นไง โอเคกันแล้วครับผมก็ถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ ตากล้องของเราของวันนี้นะครับ น้องเอง <laughs> นะครับผมใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปนะครับผมซึ่งวันนี้มีช่วงโควิดรอบ2นะก็ระวังกันด้วยนะครับผม เจอกันครับ ปิดคลิปดิ
ไม่เอา Powerful.
Few things are as powerful.
Few things are as powerful as love, as love. Poison is yet beautiful.